วันดีล่วง เอ้วันนี้ครับเราขึ้นมาจากใต้นะครับ มากรุงเทพเลยนะครับมาที่ร้านครัวนายพันนะครับข้าวแกงปักใต้เรามาจิ้มนะครับมาจิ้ม ข้าวแกงปักใต้นะครับร้านครัวนายพันนะครับเพราะว่านะครับวันก่อนนะครับไปล่วงแกตั้งเครื่องแกงนะครับแกแกตั้งเครื่องแกง มาลองจิ้มนะครับมาลองจิ้มมาลองกินตึงกันนี้ มันกวินเลยนะมันร้อย <laughs> มันพอร้อยปั๊บเนี่ย เราไม่อยากร้อยแต่ชวนนะครับเราก็ นะครับเปิดร้านเลยนะครับเปิดร้านนะครับเป็นร้านข้าวแกงครัวนายพันนะครับให้เผือนได้ร้อยกันนะครับร้านครัวนายพันนะครับ ที่กรุงเทพนะครับซ่าก้านะครับเลียบด้วนตุงครูนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยว เราไปจิ้มกันกับรสชาติเป็นปลื้อนะครับเดี๋ยวตามมาข้างในเลย
ตามไปล่วงมาเลย
เออ เออ เอ้ย จัดกลิ่นนักเหมือนแกงเองเลย เอ้ จัดร้อยทุกเมนูเลยครับผมนี่น้ำจุบกระยังนะครับน้ำจุบปักรส หมูทอดกระเทียมแกงส้ม ลวกตีกุ้ง กุ้งปัดลูกตอแกงกัวลายตีตอด ร้อยทุกอย่าง อืม กับข้าวมีเป็นครึ่งร้อยเมนู สุดยอดเลย